ก็แสดงว่าคนที่ยังไม่มีอาการก็อาจจะซ่อนเร้นอยู่ข้างในอีกประมาณ อาจจะถึงแสนรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยและยิ่งตอนนี้เราก็ทราบดีว่าพายุเริ่มเข้าอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีแหล่งเพาะพันธุ์อยู่เพิ่มมากขึ้นนะน้ำก็จะขังอยู่ตามบ้านทำให้เรานี่เป็นห่วงมากเลยว่า จากจำนวนผู้ป่วยที่มีอยู่ในขณะนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นในเดือนข้างหน้านี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตามที่ อาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับและผู้ทรงคุณวุฒิทั้งหลายเนี่ยที่จะมาช่วยกันวันนี้นะครับ ก็จะมาช่วยกันแนะนำวิธีการควบคุมไข้เลือดออกให้ได้ ก็อย่างที่อาจารย์สมฤกษ์ได้พูดไปแล้วนะครับ เป้าหมายเราชัดเจนสูงมากเลยนะครับ อัตราตายต้องน้อยกว่า 0.09 พูดง่ายๆปี 2 คศ 2030 นี่อยากให้เหลือเป็น DengueZero เลย zero นะ คือไม่มีใครตายจากไข้เลือดออก ซึ่งเป็นไปได้ไหม เราก็จะมาดูกันนะครับ ในช่วงที่จะผ่านไปที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ จำนวนเคสที่เป็นตอนนี้ก็เราทราบดีนะครับ ชอบเกิดขึ้นในวัยรุ่นเด็กนะครับ 10 ถึง 14 15 ถึง 30 ปีเป็นต้น แต่กลุ่มที่เราเป็นห่วงมากผู้ใหญ่ก็เป็นได้ แล้วก็ในกลุ่มผู้ใหญ่นี่แหละครับ เป็นกลุ่มที่เราพบว่าอัตราตายไม่ใช่อัตราจำนวนเคสที่ตายนี่นะครับ เกิดขึ้นในคนผู้ใหญ่สูงวัยเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อ้วนมากน้ำหนักตัวเนี่ย150 ถึง 200 กิโลกรัมนะครับ กลุ่ม 608 นะครับ มีโรคหัวใจ โรคปอดเรื้อรังสูบบุหรี่นะติดเหล้าเยอะนะครับ หรือจะเป็นโรคไตอะไรก็แต่ กลุ่มนี้ก็คล้ายกลุ่มที่เราบอกว่า 608 ของโควิดนะครับ ซึ่งเวลาป่วยแล้วเนี่ย มีโอกาสที่ ปอด หัวใจ ไตจะสู้กับความรุนแรงของโรคนี้ไม่ได้นะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราเป็นห่วงมากและคิดว่าจะต้องมีการรณรงค์ค่อนข้างจะหนักมากเลยในการกลุ่มพวกนี้นะครับ คราวนี้เวลาที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ย เขาจะมีอาการรุนแรง นะครับ ถึงแม้ว่าในวัยรุ่นต่างๆนี่นะครับ ก็จะมีบิดามารดาพ่อแม่พี่น้องอยู่ ซึ่งอันนี้เป็นที่มาของ ไข้เลือดออกมือสองนะครับ ต้องเสียเวลามานั่งเฝ้าดูลูกดูหลานตัวเองหรือเพื่อนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเวลาเป็นทีก็จะรู้สึกไม่สบายใจมากนะ เพราะว่า มันจะเป็นรุนแรงมากขึ้นไหมนะพรุ่งนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะไข้เลือดออกนี่ชอบมาอย่างนี้นะครับ วันที่ 1 2 3 เนี่ย มีอาการรุนแรงแต่ยังไม่เป็นไร แต่วันที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เนี่ยชอบเป็นเหมือนว่าจะดีขึ้นนะจะดีขึ้นแล้วก็ตัวเย็นลงแล้วก็ปุบปับเริ่มมีอาการรุนแรงก็วันที่ 5 โดยเฉลี่ยนะครับจะช็อกเชิกอะไรไปฉี่ไม่ออกแล้วก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระวังดูแลมากสำหรับผู้ป่วยที่ติดไข้เลือดออกนี่นะครับ ถ้าท่านมีอาการที่เรียกว่าเตือนตัวเองคลื่นไส้คืออาการเตือนนะครับ เช่นว่าอาเจียนมาก กินอะไรไม่ได้เลยเพลียมากนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ พวกนี้เราต้องไปที่โรงพยาบาลไปตรวจนะครับ สำหรับการที่จะควบคุมและก็ป้องกันให้ไม่ให้ใครที่ตายจากไข้เลือดออกนี่นะครับ แน่นอนเราต้องจัดการเรื่องแหล่งเพาะพันธุ์ยุงให้ได้นะครับ อันนี้ก็ทำกันเยอะแล้วเราก็ดูตัวเลขอยู่ตลอดเวลา ทั้งอสสอสมไปช่วยกันคุมอยู่ แล้วเรามีตัวเลขเรื่อง HI ว่า จำนวนที่มีพาหะที่จะมีลูกน้ำยุงลายอยู่ในบ้านแล้วก็ไปเจอนี่นะครับต้องไม่ถึง5หลังคาเรือนต่อ100หลังคาเรือนที่สำรวจไม่เจอเลยยิ่งดีครับแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เราดูตัวเลขมาตลอดมันยังมีอยู่เสมอและบางที่ก็ยังคุมกันไม่ได้ซึ่งเรื่องนี้เราต้องอาศัยชุมชนนะท่านต้องช่วยกันดูแลเพราะที่บ้านท่านด้วยนะครับจัดการเรื่องปิดฝาโอ่งจัดการเรื่องแหล่งน้ำขังจัดการออกไปถ้าจัดการงี้ไม่ได้ปุ๊บซึ่งเราดูแล้วยังจัดการไม่ได้วิธีการต่อมาสุดท้ายที่เราต้องเอามาช่วยกันอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้แล้วก็ท่านสมฤกษ์เรียนไปแล้วนะครับคือต้องฉีดวัคซีนแต่วัคซีนขณะนี้ที่มีอยู่ก็สะดวกนะครับฉีดแค่2ครั้งเองแล้วก็จะลดความรุนแรงของโรคได้แล้วก็จะลดอัตราตายได้สำหรับเคสที่เราว่าติดเชื้อเป็นไข้ Dengue เป็นแค่เลือดออกแล้วก็หลุดมาได้นะครับอันวัคซีนก็จะป้องกันในเรื่องของทำให้เกิด DengueZero ได้ในปีที่อีกไม่นานแต่ผมอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆเลยนะครับใจร้อนฮะถ้าหากเกิดขึ้นได้ในปีนี้หรือปีหน้าเลยยิ่งดีและเราจะได้ปลอดจากไข้เลือดออกหรืออย่างน้อยก็จะไม่เกิดไข้เลือดออกมือสองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีนะคะสำหรับข้อมูลของโรคไข้เลือดออกค่ะและในสำหรับลำดับถัดไปนะคะเราจะมาอัปเดตถึงตัวเลขและสถิตินะคะของไข้เลือดออกในประเทศไทยค่ะและรวมถึงค่ะเราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะถึงมาตรการควบคุมโรคไข้เลือดออกให้มีประสิทธิภาพค่ะกับแพทย์หญิงวรยาเหลืองอ่อนนะคะผู้อำนวยการกองโรคติดต่อนำโดยแมลงกรมควบคุมโรคค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะเรียนท่านประธานท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะ